สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดินทางไปทำภารกิจหนึ่งอย่างนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็นแบบว่าวันสบายๆทำ vlog เล็กๆนะคะ ในการที่เราจะไปทำภารกิจอย่างหนึ่งนะ เดี๋ยวตามไปดูกันนะคะ ว่าวันนี้เราจะมีภารกิจอะไร และภารกิจนั้นน่ะมี special guest ด้วยนะคะ ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ มาตามมาค่ะ
ให้มาสูงสุดที่ 143 แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ 210 นิวตันนะครับ ส่วนความเร็วสูงสุดนะครับจะอยู่ที่ 152 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็เดี๋ยว
ก็ auto ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวปรับเบาะแล้วก็รัดเข็มขัดนิรภัยครับ
แล้วแต่มันดังไหมคะ
เป็น Haval H6 ดังแต่ผมไม่รู้ว่าตัวที่ดังว่าผมว่าน่าจะดัง
หมายถึงว่าถ้ามีคนนั่งเราไม่คาดใช่ปะ
อันนี้ใช่ครับ
อ๋อ ก็น่าจะดังใช่ไหมคะอ๋อโอเค
ครับ อันนี้ Eco ครับ
อันนี้ eco
Auto กดอีกทีครับ
auto
ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะครับสวัสดีคุณ Cruise Control นะครับ โดยจะมีทาง instructor เป็นผู้แนะนำในการวิธี
ล็อกเหยียบคันเร่งนิดเดียวปุ๊บก็เดี๋ยวรถมันก็จะไป แล้วเข้าสู่ระบบ ACC ครับก็คือ Adaptive Cruise Control
อ่า
ก็คือรถคันหน้าขับไปก็จะเคลื่อนตัวตามแล้วก็ถ้ารถคันหน้าหยุดมันก็จะหยุดให้โดยที่เราไม่ต้องเหยียบคันเร่ง
คือ อ๋อเราเหยียบคันเร่งนิดนึงให้รถไปแล้วเราก็ปล่อยคันเร่งเลยโอเค
ใช่ครับ แต่เราต้องบังคับพวงมาลัยนะครับ
อ่าโอเค เย้
ทำไมอ่ะเป็นไงกระเทือนมากเลยเหรอ
มาค่ะทุกคนก็ตอนนี้นะคะ เราลองรถกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะวันนี้นะคะ เราก็ได้รู้กันแล้วนะว่าเดี๋ยวเราจะได้ช่วยงาน ยูทูบเบอร์คนดังของเรานะคะ นั่นก็คือกัปตัน DIY พี่ดนนั่นเองเดี๋ยวเราไปดูเบื้องหลังกันสักนิดนึงแล้วกันค่ะว่าพี่ดนเขาทำงานกันยังไงบ้างค่ะ แอบไปถ่ายเลยนะ ยังไม่ได้บอกพี่เขาเลยว่าจะถ่ายไม่รู้เขาจะให้ลงช่องหรือเปล่านะโอเคไปดูกันค่ะ
ตัว กระจกมองข้างก็จะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับ ที่ฝังอยู่ในกระจกมองข้างเลยนะ แล้วก็ที่เปิดประตูนะครับ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในลักษณะ
มันไม่อุดอู้ใช่ไหม
มันดูโปร่งขึ้นมาทันทีอ่ะ
อ่ามันไม่อุดอู้
จากตอนแรกเราทึมๆอยู่มาปุ๊บ
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ขับรถมาถึงจุดพักรถบางปะกงแล้วนะคะ นี่น้องโอราของเราแล้วก็เราแวะซื้อเสบียงเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปทานบนรถกันเนาะแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปช่วยพี่ดนถ่ายต่อแล้วนะคะไปค่ะ ตามไปดูกันต่อเนาะ โอเคค่ะ ตอนนี้เรามาแวะชาร์จที่ปตท.หาดจอมเทียนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันนิดนึงว่าตอนนี้รถ 51% เนี่ย เวลาเราชาร์จเนี่ย ไฟจะเข้าประมาณกี่กิโลวัตต์นะคะ กระแสไฟเข้าอยู่ที่ 118 แอมป์นะ แล้วก็แรงดันไฟฟ้าอยู่ที่ 386 นะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ชาร์จมาถึง 74% แล้ว ถ้าลองสังเกตกระแสไฟที่เข้านะคะ ก็จะเข้าอยู่ประมาณ 103 แอมป์นะ แล้วก็แรงดันไฟนะคะอยู่ที่ 391 โวลต์นะคะ ก็ยังถือว่าเร็วมากเลยนะคะ เราชาร์จจาก 51% จนถึงตอนนี้ประมาณ 74% เนี่ย ใช้เวลาแค่ไม่ถึง 20 นาทีเองนะคะ ถือว่าค่อนข้างไวทีเดียวเนาะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันต่อค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ชาร์จมาใกล้จะ 80% แล้วนะคะ สังเกตเลยว่ากระแสไฟเนี่ยก็จะลดลงเหลือ 78 แอมป์แล้วนะคะ ก็ถือว่าตั้งแต่ 51% จนถึง 80% เนี่ยใช้เวลาประมาณ 20 นาทีนะคะ ซึ่งถือว่าเวลาใช้ได้เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้า 80% แล้วเนี่ยมันจะลดลงไปเยอะไหมค่ะ ค่ะ เราก็มาสรุปกันให้ฟังอีกทีหนึ่งนะคะ ในการที่เราจะคำนวณนะคะว่าเวลาเราชาร์จรถแล้วเนี่ยกระแสไฟจะเข้าเท่าไหร่นะคะ เราก็จะเอากระแสไฟที่มีหน่วยเป็นแอมป์นะคะ คูณกับแรงดันไฟที่มีหน่วยเป็นโวลต์นะคะ แล้วก็หาร 1,000 นะคะ ก็จะได้เป็นกิโลวัตต์ขึ้นมา ทีนี้เรามาสังเกตนะคะว่าจาก 51 เนี่ยจนถึง 80% เนี่ยจะใช้เวลาประมาณ 20 นาทีนะคะ และในรายละเอียดก็คือ 50-60% เนี่ยจะมีการชาร์จอยู่ที่ประมาณ 45-40 กิโลวัตต์นะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะก็จะค่อยๆลดลงนะคะ เป็นที่ 30 กิโลวัตต์ตอนที่ใกล้ๆกับ 80% แต่หลังจาก 80% ไปแล้วเนี่ยสังเกตได้เลยว่ากระแสไฟที่เข้าอะค่ะจะลดลงเยอะมากนะคะ เหลือแค่ 16 กิโลวัตต์เท่านั้นเนาะ แล้วก็จาก 51-95% เนี่ยใช้เวลาทั้งหมด 20 นาทีเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยจาก 51-95% เนี่ยก็จะใช้เวลาทั้งหมดเนี่ยประมาณ 40 นาทีค่ะ ถ้าถามว่าช้าไหมก็ถือว่าไม่ช้านะคะ เวลาค่อนข้างทำได้ดีเลย ถ้าเทียบกับรถ ZSEV ข้างๆนะคะ ที่เขามาใช้ตู้ 75 กิโลวัตต์ด้านข้างเนาะ ตู้ที่เราใช้วันนี้นะคะ เป็นตู้ 50 กิโลวัตต์นะคะ เราเริ่มชาร์จที่เปอร์เซ็นต์ใกล้ๆกันมากๆเลยนะคะ ที่ประมาณ 50% เนี่ย ปรากฏว่าพอช่วงท้ายนะคะ ทางโอรานะคะ ก็มีการแซงไปเล็กน้อยนะ ตอนที่เรา 95% เนี่ย ทาง ZSEV คันข้างๆเนี่ยยังอยู่ที่ประมาณ 92% ค่ะ แต่ว่าถ้าให้เทียบกับเจ้า MGEP นะคะ ในตู้เดียวกันนี้เลยนะคะ ตู้ 50 กิโลวัตต์ของPTT EV Station นะ ที่เราเคยมาชาร์จนะคะ จะใช้เวลาแค่ 25 นาทีเท่านั้นค่ะ แล้วก็แน่นอนนะคะว่าเราเนี่ยได้ทำการทดลองชาร์จแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเนาะ การชาร์จเร็วหรือว่าช้าเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอีกหลายปัจจัยมากๆเลยนะคะ ไม่ได้หมายความว่าวันนี้เราชาร์จใช้เวลาเท่านี้แล้วครั้งหน้าในรถคันเดียวกันเนี่ยจะใช้เวลาเท่ากันเนาะ แต่ความคลาดเคลื่อนก็อาจจะมีไม่มากนะคะ ก็ถือว่ามาลองทดลองเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆได้เป็นข้อมูลในการไปใช้แล้วกันนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 6 โมงเย็นแล้วนะคะ พี่โดนต้องเอารถไปคืนตอน 6 โมงค่ะ แต่ว่าตอนนี้ 6 โมงแล้วเรายังอยู่บนถนนอยู่ค่ะ แล้วก็รถค่อนข้างเยอะนะคะ <laughs> ไปดูซิว่าถ้าเราไปถึงคืนรถเขาแล้วเขาจะว่าเราไหมเนาะ
พร้อมไหม 3 2 1นะครับ ก็เป็นไงวันนี้รีวิวรถยนต์ไฟฟ้าโหตั้งแต่เช้าถึงมืดเลยนะครับ ก็ ต้องขอขอบคุณหมอฟ้าด้วยนะครับ แล้วก็
ค่ะยินดีค่ะ
ครับสำหรับในคลิปนี้ก็อาจจะมีบางส่วนที่อาจจะยังไม่ครบขาดตกบกพร่องไปก็เดี๋ยวไว้ถ้ามีโอกาสเราจะทำเพิ่มเติมให้นะครับ แล้วก็ถ้า อาจจะมีคำถามสงสัย ถามไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ
ได้ค่ะ
หรือว่าจะมีไลฟ์ในครั้งถัดไปก็มาถามได้เลยเนาะคุณหมอครับ
อ่า ได้ค่ะเข้ามาถาม
โอเคก็ฝากช่องคุณหมอด้วยนะครับ ช่อง
StarProject ค่ะ
Star Project นะครับ ก็เข้าไปกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม แต่เชื่อว่าตั้งแต่ไลฟ์วันนั้นเนี่ยคนแห่ไปกดติดตามกันหมดแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะติดตามเยอะค่ะขอบคุณมาก
โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับ
<laughs>
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ